สวัสดีครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หรือแบงก์ชาตินะครับ ก็คือได้มีนโยบายนะครับ เกี่ยวกับ การยกระดับความปลอดภัยนะครับ ผมตรงนี้ก็จะมีการป้องกันนะครับ ก็คือว่าจะเป็นสแกนใบหน้านะครับ ก็คือกรณีว่าโอนเงินเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับต่อครั้งนะครับ หรือว่าโอนเงินเกิน สองแสน บาทต่อวันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคือจะมีการสแกนใบหน้านะครับผมคือเราต้องทำการยืนยันนะครับ ยกระดับนะครับผมโดยการยืนยันตัวตนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ NDID นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันของกรุงไทยเน็กซ์นะครับผมก็เข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตนะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับ หรือถ้ามีการอัปเดตเรียบร้อยเราทำการปิดได้เลยครับผม แล้วก็บรรทัดต่อมานะครับ ให้เรามาที่บริการนะครับ ผมกดมาที่บริการนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะเป็นบริการนะครับ ก็คือหาคำว่าบริการ เอ่อ NDID นะครับ ตัวด้านล่างเลยนะครับ กดเข้าไปครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีการให้ลงทะเบียนนะครับ บริการของ NDID นะครับ แล้วก็ระบุอีเมลเพื่อลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่เคยสแกนใบหน้าแล้วนะครับ เราก็ทำการกดยืนยันได้เลยครับ ไปยังอีเมลแล้วก็แจ้งเตือนนะครับทำการกดได้เลยครับผม ตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีให้ใส่ password นะครับของแต่ละท่านของแต่ละคนนะครับ ก็ทำการใส่เรียบร้อยนะครับผมลำลำดับต่อมานะครับ เมื่อใส่ password เข้ารหัสเรียบร้อยนะครับ ก็มาตั้งค่าที่อีเมลนะครับทำการใส่อีเมลนะครับ ที่ว่าเราเคยแจ้งกับไว้ทางแบงค์นะครับ แล้วก็ทำการใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับผม ลำดับต่อมานะครับ ก็จะมีการส่ง โอ ที พี ไปที่อีเมลแล้วครับ ที่เราแจ้งไว้นะครับทำการกรอกให้เรียบร้อยนะครับ เป็น โอ ที พี หก หลักนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ ลำดับต่อมานะครับ เมื่อทำการใส่ โอ ที พี เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็รอระบบในการ ยืนยันนะครับ ข้อความตรงนี้ก็จะทำการ รอสักครู่ครับผม เพียงเท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับบริการยืนยันตัวตน NDID นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ